สวัสดีทุกๆท่านที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนนะคะ ก็สำหรับท่านที่เป็นแฟนๆของจักรวาลกิมย้งนะคะ ตอนนี้ก็มีข่าวดีเนาะเพราะว่าเรื่องราวที่เป็นเซตนะคะเซตของตัวละครสำคัญในจักรวาลของกิมย้งเนี่ยกำลังจะได้ออกเผยแพร่ออกมาให้พวกเราได้ดูในเวอร์ชั่นของละครนะคะ ยาวมากๆเลยนะคะ รวมทั้งหมดก็ประมาณ 60 ตอนไปเลยค่ะ ซึ่งก็จะเป็นเรื่องราวของตัวละครสำคัญไม่ว่าจะเป็นนะคะ เท่าพิษหรือว่าเป็นอึ้งเยซืออะไรอย่างเงี้ยก็มีให้พวกเราได้เห็นนะคะ น่ารู้จริงๆก๊วยเจ๋งอึ้งย้งนะคะ มากันหมดเลยค่ะ ซึ่งสำหรับใน episode นี้นะคะ ก็พอดีหวานได้เข้าไปอ่านใน ชุมชนนะคะจักรวาลกิมย้งในแบบไอ้ ซือหลิงนะคะ ในเว็บไซต์ซือหลิงก็ไปเจอมาเขาก็วิเคราะห์กันว่าทำไมไอ้ลูก3คนนะคะของก๊วยเจ๋งแล้วก็อึ้งย้งนี่มันไม่มีใครที่โดดเด่นแล้วก็ดีเหมือนแบบเป็นฮีโร่เหมือนพ่อเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็มีคนเขาวิเคราะห์กันก็หวานก็คิดว่ามันก็สนุกดีแล้วก็น่าสนใจก็เลยเอามาเล่าให้กับหลายๆท่านที่สนใจนะคะสำหรับหน้าปกหวานก็เลือกในเวอร์ชั่นที่เป็นเวอร์ชั่นคลาสสิกละกันก็คือคุณหวงเย่อหัวนะคะกับคุณองค์เหมยหลิงเนาะก๊วยเจ๋งแล้วก็อึ้งย้งในเวอร์ชั่นคลาสสิกมากๆนะคะ ซึ่งหวานตอนนั้นก็นั่งดูนะคะกับคุณปู่นะคะตัวเล็กกระจึงหนึ่งนะคะก็ยังจำได้นะคะสำหรับนะคะลูกๆเนาะทั้ง3คนนะคะของก๊วยเจ๋งแล้วก็อึ้งย้งแต่ว่าเดี๋ยวหวานจะพูดชื่อเป็นภาษาจีนกลางนะคะก๊วยเจ๋งก็คือกัวจิ้งนะคะแล้วก็ ทางด้านของอึ้งย้งคือตัวละครหวงหรงนั่นเองค่ะก็มีนะคะมีลูกแท้ๆอยู่3คนแล้วก็มีลูกบุญธรรมที่รับมาเป็นลูกนะคะก็1คนนะคะนั่นก็คือมีก๊วยผู่นะคะมีก๊วยผัวลู่แล้วก็มีก๊วยเซียงใช่ไหมคะอันนี้เป็นไอภาษากวางตุ้งนะก็พวกเราก็คุ้นเคยเนาะทีนี้ลูกอีกคนหนึ่งที่รับมาเลี้ยงนะคะก็เป็นเอี้ยก้วยนั่นเองซึ่งก็เป็นพระเอกของอีกเวอร์ชันหนึ่งต่อมานะคะเป็นมังกรหยกในเวอร์ชันของเอี้ยก้วยเซียวเหล่งนึ่งนะคะซึ่งเอี้ยก้วยนั้นเป็นลูกของเอี้ยคังนะคะซึ่งตัวละครหล่อมากเลยเอี้ยคังเห็นแล้วนะคะ <laughs> ในเวอร์ชันที่เรากำลังจะได้ดูกันนี้นะคะเอี้ยคังหล่อมากๆค่ะก็จะเป็นท่านพ่อของเอี้ยก้วยนะคะซึ่งเป็นพี่น้องร่วมสาบานกันมาก่อนแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มาอยู่กันคนละฝ่ายนะคะแต่ว่าก็เอามาเลี้ยงดูด้วยสำหรับก๊วยเจ๋งแล้วก็อึ้งย้งค่ะทีนี้นะคะในศิลปะเนาะการต่อสู้ในนิยายที่เป็นคลาสสิกมากๆนะคะอย่างผู้เขียนท่านก็จากโลกนี้ไปแล้วนะคะแต่ว่าผลงานก็ยังอยู่ค่ะก็ได้รับการนะคะรีเมครีเมครีเมคแล้วก็ได้รับการพูดถึงไปเรื่อยๆนะคะสำหรับเรื่องราวของกัวจิ้งแล้วก็ หวงหลงนั้นก็เป็นคู่ดาราที่เป็นคู่ตัวละครที่แบบโอ้โหทุกคนก็รอที่จะดูเขานะคะแม้กระทั่งในเวอร์ชั่นภาพยนตร์ก็ได้คุณเสี่ยวจ้านนะคะมาแสดงบทของเนี่ยแหละค่ะกัวจิงนะคะกัวจิงทีนี้ลูกของเขาทั้ง3คนนะคะจริงๆแล้วก็มีคนสงสัยว่าทำไมคุณกิมย้งไม่เขียนให้ลูกของวีรบุรุษขนาดนี้อย่างก๊วยเจ๋งเนี่ย <laughs> มามีลูกที่แบบมีคุณภาพสุดๆออกมานะคะแต่ว่าโอ้โหเจอคนแรกเข้าไปก็หนาวเลยค่ะคนแรกนะคะคือก่อนที่จะไปพูดถึงลูกนะคะขอพูดถึงพ่อกับแม่นิดหนึ่งค่ะกัวจิ้งนะคะกับหวงหลงเนี่ยถือได้ว่าเป็นคู่รักนะคะวีรชนเลยค่ะเป็นทั้งวีรบุรุษแล้วก็วีรสตรีที่แบบว่าช่วยรบนะคะช่วยรบเพื่อประเทศชาตินะคะเรียกได้ว่าพวกเขานั้นในภาคแรกเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะในซีซั่นแรกก็คืออยู่อย่างยิ่งใหญ่แล้วก็นำศึกนำชาวยุทธนะคะเข้าร่วมกับศึกแล้วชนะใช่ไหมทีนี้พอมาในภาคของซีซั่นที่2ซึ่งเป็นแบบเอี้ยก้วยเซียวเหล่งนึ่งนะคะเราก็จะได้ยินเรื่องราวว่าคู่รักวีรชนทั้งคู่นี่ก็พลีชีพในสนามรบนะคะก็สร้างความโอ้โหช้ำชอกในหัวใจนะคะที่แบบว่าให้ตัวละครซึ่งเป็นผู้กล้าขนาดนี้ของพวกเราต้องเสียชีวิตไปนะคะโดยที่จุดนะคะจุดที่เป็นความเด่นของก๊วยเจ๋งนั่นก็คือเรื่องราวของวิชายุทธเนาะมีความเก่งมากๆในยุทธภพนะคะแล้วก็มีความซื่อสัตย์คุณธรรมมีความกล้าหาญนะคะรับใช้ชาติแล้วก็ดูแลประชาชนค่ะแต่ว่าในที่สุดแล้วนะคะทั้งคู่นะคะก็คือสองสามีภรรยาก็ตายเพื่อประเทศชาติในสมรภูมิเซียงหยางนะคะซึ่งก็สร้างความซาบซึ้งใจเป็นอย่างมากค่ะยุทธการเซียงหยางนะคะเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายในชีวิตของก๊วยเจ๋งแล้วก็อึ้งย้งนะคะหรือว่าภาษาจีนกลางคือกัวจิ้งแล้วก็หวงหลงนั่นเองค่ะพวกเขานั้นนะคะนำสาวกคือนำเหล่าบรรดานะคะสมาชิกแล้วก็ศิษย์ของแก๊งขอทานนั่นแหละไปสู้รบนองเลือดนะคะกับทัพของมองโกค่ะโอ้โหนะจุดนี้ก็มันก็เป็นความเศร้าแต่อย่างไรก็ตามก็หนทางของวีรบุรุษก็ประมาณนี้นะคะทำไมถึงแพ้ล่ะก็เพราะว่ากองทัพของมองโกนั้นมีจำนวนคนมากกว่านะคะเรียกได้ว่ามากันกรูเข้ามาแบบกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวกราดเลยล่ะค่ะนี่เป็นคำเปรียบเทียบนะคะของ จำนวนของข้าศึกที่มานะคะ กัวจิ้งนะคะกัวจิ้งพระเอกของพวกเรานั้นก็ยืนหยัดอย่างมั่นคงค่ะที่จะต่อสู้ในขณะที่อึ้งย้งนะคะหรือว่าหวงหลงของพวกเรานะคะก็วางกลยุทธ์ค่ะทั้งสองก็ต่อสู้เคียงข้างกันและกันอย่างกล้าหาญนะคะแล้วก็เนี่ยแหละก็เสียชีวิตไปเพื่อปกป้องเมืองเซียงหยางซึ่งเป็นเมืองบ้านเกิดของพวกเขาค่ะแล้วเรื่องราวรายละเอียดณจุดนี้นะคะที่เป็นทัพของเซียงหยางเนี่ยจะไปปรากฏอยู่ในนิยายอีกเล่มหนึ่งซึ่งเป็นตามความคิดนะคะของ ของกัวเซียงซึ่งเป็นลูกคนสุดท้องนะคะก๊วยเซียงนั่นเองค่ะก็ประมาณว่านางไปไม่ทันนะคะคือลูกคนนี้อยากจะไปแต่ว่าไปไม่ทันมันสายเกินไปแล้วค่ะซึ่งณจุดนี้อ่ะเราก็มาเข้านะคะเรื่องลูกๆค่ะลูกทั้ง3นะคะของกัวจิ้งแล้วก็หวงหลงนั้นนะคะล้วนแต่แตกต่างกันไปหมดค่ะไม่ว่าจะเป็นนิสัยนะคะมีความแตกต่างสุดๆเลยอย่างลูกสาวคนโตนะคะกัวฟู่ค่ะก็จะเป็นคนแบบดื้อรั้นแล้วก็โหดร้ายนะคะส่วนทางด้านของ กัวเซียงนะคะจะเป็นแบบเด็กๆไร้เดียงสานะคะในช่วงแรกๆแล้วก็มีลูกชายคนหนึ่งนะคะชื่อว่ากัวโพลูนะคะก็ จริงๆแล้วในนิยายไม่ค่อยพูดถึงเขามากเนาะไม่ได้เขียนถึงเลยนะคะเหมือนกับว่าไม่เป็นที่รู้จักแล้วก็ไม่ได้มีชื่อเสียงแล้วก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จในด้านใดด้านหนึ่งโดยเฉพาะนะคะก็พอพูดถึงลูกทั้ง3คนนะคะของกัวจิ้งแล้วก็หวงหลงแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะพวกเขาน่าจะเป็นลักษณะของพ่อแม่ที่เลี้ยงลูกมาไม่เก่งหรือเปล่านะคะเนื่องจากพวกเขานั้นไม่ค่อยมีเวลาค่ะมัวแต่เอาเวลาไปช่วยประเทศชาติอยู่นะคะซึ่งก็ทำให้ลูกทั้ง3คนก็มีความขาดขาดเกินเกินค่ะก็นิสัยก็จะมีความเรียกได้ว่าส่วนใหญ่นิสัยเสียนะคะยกเว้น คนที่แบบว่า พ่อแม่ไม่ได้เลี้ยงเนี่ยนะคะก็จะดีนิดหนึ่งนะคะอย่างก๊วยเซียงนะคะที่พวกเรารู้ว่าต่อมาก็เป็นปรมาจารย์นะคะของไปตั้งสำนักแล้วก็นิกายนะคะที่มีหญิงล้วนอีกทีหนึ่งนะคะอย่างลูกสาวคนโตนะคะกัวฟู่เนี่ยในส่วนที่เป็นเรื่องของเอี้ยก้วยเซียวเหล่งนึ่งนะคะณจุดนั้นก็มันจะมีเริ่มต้นมีบทอยู่ไม่เยอะด้วยนะคะก็เหมือนกับว่าตัวเองนั้น มีความเข้าไปแทรกแซงแล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมนะความสัมพันธ์ระหว่าง หยางกัวนะคะกับเซียวหลงหนูอ่ะทำไมถึงแบบว่าดีอะไรแบบนี้ก็เลยพยายามเข้าไปก่อกวนแล้วก็ยั่วยุนะคะคู่นั้นหลายครั้งนะคะแล้วก็ผลงานที่แบบว่าเด่นโคตรๆนะคะของกัวฝูก็คือว่าไปตัดแขนนะคะของหยางกัวค่ะหยางกัวเป็นภาษาจีนกลางนะคะส่วนชื่อที่เป็นกวางตุ้งก็คือเอียกล้วยนั่นเองอ่ะเพื่อนๆก็คือคนนี้แหละค่ะลูกสาวคนโตของ <laughs> ลูกสาวคนโตนะคะของฮีโร่ของพวกเรานะคะจากมังกรหยกนะคะก็ไปตัดแขนนะคะของหยางกัวค่ะแต่ว่าก็โชคดีนะคะที่ทางด้านหยางกัวนั้นคือไม่คิดแค้นแล้วก็ไม่ได้แก้แค้นอะไรเลยนะคะกับลูกสาวคนโตของก๊วยเจ๋งแล้วก็อึ้งย้งเนี่ยแหละค่ะก็ด้วยอาศัยนะคะอิทธิพลของพ่อแม่นั่นแหละชื่อเสียงนะคะก็ในเวลาต่อมานี้ก็กลับใจได้เหมือนกันนะตัวละครตัวนี้นะคะก็แสดง แสดงจิตใจในด้านดีแล้วก็ความยุติธรรมออกมานะคะ ซึ่งในระหว่างยุทธการที่เซียงหยางเนี่ยนางก็เข้าร่วมการต่อสู้อย่างกล้าหาญด้วยนะคะทำหน้าที่ในส่วนของนางอย่างดีที่สุดเพื่อปกป้องบ้านเกิดเมืองนอนค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วก็กล่าวได้ว่านะคะ ในจุดสุดท้ายแล้วก็ทำเพื่อประเทศชาติเช่นเดียวกันนะคะ มาที่ลูกสาวเอาลูกสาวก่อนละกันนะคะ มาที่ทางด้านของกัวเซียงค่ะ กัวเซียงนั้นนะคะ เป็นคนที่มีสมองแหละที่มีสมองนะคะ แล้วก็มักจะเมินเฉยนะคะ เมินเฉยในช่วงของความเป็นวัยเยาว์เพราะว่ามีความคิดค่อนข้างจะเป็นผู้ใหญ่ด้วยนะคะสำหรับตัวของกัวเซียงนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับพี่สาวที่เป็นจอมดื้อรั้นแล้วก็โหดร้ายแล้วเนี่ย ทางด้านของกัวเซียงนั้นก็เป็นเหมือนกับสาวน้อยที่ไร้เดียงสานะคะ เป็นคนจิตใจดีค่ะ เต็มไปด้วยความปรารถนาในความรักนะคะ ซึ่งตัวละครตัวนี้เนาะกัวเซียงนั้นพัฒนาความรู้สึกที่มีนะคะ ลึกซึ้งต่อหยางกัวนั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะรักขนาดไหนรักเอี้ยก้วยนะคะ หรือว่าหยางกัวในขณะที่ว่าสามารถจะสละชีวิตนะคะของตัวเองเพื่อเขาได้นะขนาดนี้เลยนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะไอ้โลกแห่งนี้นะคะ ด้วยยุทธภพแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นกับประสบการณ์ชีวิตนะคะ มันก็มีความซับซ้อนอะไรแบบนี้แหละค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ในจิตใจนะของลูกสาวคนนี้ของก๊วยเจ๋งกับอึ้งย้งนะคะ กัวเสียงเนี่ย คือนางนั้นก็รักอยู่คนเดียวเช่นกันนะ ก็รักหวานว่าเนาะหวานว่าเขาอะรักอยู่คนเดียวรักอย่างกัวก็คือเอี้ยก้วยเนี่ยแหละค่ะ ก็จะเห็นได้ว่านะคะในจุดสุดท้ายของชีวิตนะคะ ก็ไปเหมือนกับตั้งสำนักชีขึ้นมาง้อไบอ่ะ <laughs> เรียกว่าสำนักชีก็ได้เนาะก็เหมือนกับแบบช้ำรักอะไรอย่างนี้เนาะก็มาตั้งสำนักชีนะคะ ก็ตั้งสำนักไอชื่อแรกมันก็คือเอื้อเหมยนะ ก็เป็นผู้ก่อตั้งนะคะ ก็คือกัวเสียงนี่แหละก็ถือว่าเป็น ง้อไบในยุคต่อมานะคะ แต่ทีนี้อย่างไรก็ตามค่ะตลอดชีวิตของกัวเซียงนะคะทำได้เพียงแค่ตกหลุมรักหยางกัวเท่านั้นค่ะ แล้วก็เรียกได้ว่าพอผิดหวังนะคะ ก็เพราะว่าหยางกัวนะคะเขาไปรักกับเซียวเหล็กนึ่งนะคะ หรือว่าชื่อภาษาจีนคือเซียวหลงหนูนะคะ ก็ทำให้ตัวเองก็ไปก่อตั้งนิกายที่เป็นแม่ชีขึ้นมานะคะ ก็เข้าใจได้ค่ะ มาดูลูกชายบ้างนะคะ คนนี้นะคะก็กัวพ่อลู่นะคะ กัวพ่อลู่นี่ก็ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีความสำเร็จอะไรที่เขียนไว้ในนิยายเลยนะคะ ซึ่งก็เป็นลูกชายไม่มีความสะดุดตาอะไรเลยอ่ะเอาง่ายๆ คือเหมือนว่าคุณกิมย้งเขาไม่ได้ใส่รายละเอียดอะไรเลยนะคะ ไม่ใส่แม้กระทั่งอารมณ์แล้วก็ character ของตัวละครตัวนี้เป็นอย่างไร ก็คือเขานั้นไม่ได้มีอารมณ์ดื้อรั้น ไม่ได้มีความโหดร้ายอะไรแบบนี้แบบพี่สาวอะไรของเขา แล้วก็ไม่ได้มีความรักที่ลึกซึ้งเหมือนกับแบบน้องสาวของเขาอะไรแบบนี้ เป็นตัวละครที่ไม่มีอะไรโดดเด่นเลยนะคะ ไม่รู้ว่าคุณ กิมย้งนี่ก็คือแบบมีอคติหรือเปล่านะคะ คือจะให้สุดที่สุดอยู่แค่รุ่นพ่อแม่เท่านั้นเองนะคะ ซึ่งณจุดนี้ก็หลายๆท่านก็คงจะวิเคราะห์ได้แหละเนาะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าต้องการจะสะท้อนว่าเมื่อพ่อแม่เป็นผู้ที่เก่งกาจขนาดนั้นเป็นวีรบุรุษวีรสตรีนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาในการอบรมเลี้ยงดูลูกไม่มีค่ะ ก็เลยปล่อยให้ลูกนะคะมีชีวิตที่กระจัดกระจายขนาดนี้นะคะ ทีนี้มันก็มีบทวิเคราะห์นะคะคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าเป็นที่ท่านตาเช่นเดียวกันนะอย่างอึ้งเยซือนะคะก็คือเขานั้นน่าจะเป็นคนที่มีเวลาที่สุดนะคะเพราะว่าลูกเขยกับลูกสาวนะคะทำงานอยู่เพราะฉะนั้นเขาน่าจะดูแลหลานบ้างอะไรแบบนี้ <laughs> แต่ว่านะคะก็ อึ้งเยซือนะคะก็ภาษาที่เป็นภาษาจีนกลางชื่อว่าหวงเย้าซือค่ะหวงเย้าซือนั้นก็ไม่ดูแลลูกหลานเลยนะคะก็ปล่อยไปเลยนะคะซึ่งณจุดนี้ก็กลายเป็นว่าเนาะเขาก็ไม่ได้อบรมสั่งสอนอึ้งย้งมานะคะหวงหลงมาให้เป็นแบบแม่ที่ดีอะไรแบบนี้ก็เลยไม่ได้มีจุดนี้สอนลูกสาวเพราะลูกสาวก็ค่อนข้างจะมีความคิดเป็นอิสระของนางเองแล้วก็ไปหนีออกจากเกาะดอกท้อไปท่องยุทธภพด้วยอีกต่างหากนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วมีคน อย่างที่บอกนะคะมีแฟนๆนิยายของคุณกิมย้งก็วิเคราะห์ไปว่าต้องด่านู่นเลยต้องด่ามาตั้งแต่รุ่นตา นะคะหวงเย้าซือนะคะเพราะว่าไม่ให้ความใส่ใจกับหลานๆเลยก็เลยเป็นอย่างนี้นะคะเอาละค่ะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆคิดเห็นเป็นประการใดนะคะกับเหล่าบรรดาลูกๆนะคะของวีรบุรุษอย่างก๊วยเจ๋งแล้วก็วีรสตรีอย่างอึ้งย้งนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ